เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางเปล่งมณีเร่งสมบูรณ์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลย พรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องพระราชบัญญัติวิชาชีพการสาธารณสุข ซึ่ง ได้มีทางรัฐบาล พร้อมทั้งเพื่อนสมาชิกไม่ว่าฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล รวมถึงทั้งทางภาคประชาชนได้ส่งเสนอร่างมาหลายฉบับมาก ซึ่ง เป็นความสำคัญและอยากให้กฎหมายฉบับนี้ออกเพื่อที่จะ มีในการที่จะดูแลบุคลากรทางด้านสาธารณสุขนะคะ ซึ่งตัวดิฉันก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งพวกเราก็มารวม ร่วมร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะผลักดันพระราชบัญญัติ วิชาชีพการสาธารณสุขให้ออกมาเป็นรูปธรรม เพื่อที่จะนำไปสู่ในภาคการปฏิบัตินะคะ ซึ่ง <coughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องจำเป็นนะคะ เพราะว่า เราจะต้องมีมาตรฐานทางด้านวิชาชีพจริยธรรม หรือจรรยาบรรณให้แก่ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ทางด้านสาธารณสุข และจะต้องต่อยอดและพัฒนาบุคลากรทางด้านสาธารณสุขที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชน ที่จะต้องมีความรู้ความสามารถในการดูแลพี่น้องประชาชนด้านสุขภาพนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนยากคนจนและก็อยู่ห่างไกลจากความเจริญ ซึ่งทาง วิชาชีพสาธารณสุขชุมชนนี้นะคะ ตามร่างพระราชบัญญัติก็มีทางท่านผู้เสนอร่างได้พูดไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่องจะต้องมีการดูแลป้องกันควบคุมรักษาโรคตรวจวินิจฉัยบำบัดรักษาส่งเสริมนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างใช้ศาสตร์ทางด้านการแพทย์และศาสตร์ทางด้านวิชาสาธารณสุขในการที่จะดูแล สุขภาพร่างกายพี่น้องประชาชน งานบริการสาธารณสุขในระดับชุมชน ซึ่งตอนนี้นะคะมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสต มาทดแทนสถานีอนามัยหรือสถานบริการทางด้านสาธารณสุขนะคะ ดิฉันเห็นนะคะของงบประมาณมาเยอะแยะนะคะ แล้วก็มีทั่วทุกตำบลทั่วประเทศ ตอนนี้นะคะพวกเรามาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องความรู้ความสามารถของบุคลากรทางสาธารณสุขนะคะ ซึ่ง เราต้องมา ให้ความรู้นะคะ แล้วมีการฝึกอบรม ฝึกฝนให้บุคลากร ได้ศึกษาในสถานที่ที่มี สถาบันการศึกษาที่มีมาตรฐาน และจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องควบคุมคุ้มครองและดูแลบุคลากรทางด้านท่านนี้ ซึ่งแต่เดิมอยู่ในการดูแลของท่านสาธารณสุขจังหวัด ซึ่งยังไม่มีกฎหมายรองรับในการปฏิบัติหน้าที่ แต่ถ้าเมื่อมีกฎหมายฉบับนี้ออกมาแล้ว เจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็จะมีความชัดเจนยิ่งขึ้น ยกระดับวิชาชีพ ที่มีสภาวิชาชีพขึ้นมากำกับดูแลนะคะ แล้วก็ จะมีค่าตอบแทนในค่าวิชาชีพเช่นเดียวกับหมอเภสัชและพยาบาลซึ่งจะเป็นขวัญและกำลังใจอย่างดียิ่งให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ สิ่งหนึ่งที่ดิฉันขอฝากนะคะว่าเมื่อมีการยกระดับทางให้การบริการทางโรงพยาบาลสุขภาพส่งเสริมสุขภาพตำบล ก็อยากให้มีการบริการให้มากยิ่งขึ้นดิฉันอยากฝากผู้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นโรคเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคความดันหรือโรควัณโรคต่างๆนะคะซึ่งต้องพบหมอบ่อยๆทุกๆเดือนนะคะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการที่จะเดินทางมาหาหมอนะคะ ก็อยากจะฝากส่วนนี้ให้ช่วยบริการให้กับพี่น้องประชาชนส่วนมากซึ่งเป็นผู้สูงอายุทั้งนั้นที่จะเป็นโรคนี้นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งทางรัฐบาลนะคะท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีความจริงใจกับพี่น้องประชาชนทางด้านสุขภาพนะคะ ก็เดิมมีสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ ดี ภูมิอกภูมิใจดีใจที่ได้มีการช่วยเหลือลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้แล้วนะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะก็อยากจะให้หันมาพัฒนาบุคลากร นะคะเกี่ยวกับเรื่องทางด้านสาธารณสุขในการที่จะให้บริการสาธารณสุข ให้ได้รับการยอมรับจากประชาชนมีมาตรฐานที่ดีต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในท้องถิ่นชนบทซึ่งปัจจุบันบริการ ได้แค่การรักษาพยาบาลเบื้องต้นแต่อนาคตเชื่อว่าเราจะเพิ่มศักยภาพให้กับบุคลากรเหล่านี้ให้มีความสามารถในการรักษาพยาบาลได้ในระดับก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ซึ่งจะดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะแล้วก็ไม่มีโรคเบียดเบียน ก็เชื่อว่า สุขภาพพลานามัยของพี่น้องประชาชนก็จะดีขึ้นในอนาคต ในวาระแรกนี้นะคะดิฉันได้เวลาแค่เจ็ดนาทีก็ขอตัดย่อนะคะและจะขอสนับสนุนในร่างพระราชบัญญัติส่งเสริม ร่างพระราชบัญญัติ วิชาชีพการสาธารณสุขค่ะกราบขอบคุณค่ะ